สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 328 นะคะ วันนี้นะคะก็มีพระสวยๆนะคะ มาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS ฟรีนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 10 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 11 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 12 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 13 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 14 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 15 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่30นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะที่เบอร์062นะคะ664 2241นะคะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์062นะคะ664 2241เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะแต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS ฟรีไปเลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะวันนี้ขอจบ EP ที่328จ้า